สวัสดี Socialcam แล้วก็เพื่อนๆ วันนี้ค่ะไม่ได้มีอะไรมากนะ แพรแค่คิดถึงเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อน mate ของแพรเองตั้งแต่สมัยอยู่ที่วลัยลักษณ์ ชื่อ JJ เป็นเพื่อนตัวโตแต่น่ารักมาก แล้วเราก็สนิทกันมาก แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ก็เป็นตุ๊กตาที่เจทำให้ คือเจอาจจะรู้ว่าแพรชอบน้องฮิปตัวเนี้ยมาก คือแบบแพรติดมากไง แล้วเจก็เลยทำตุ๊กตาตัวเนี้ยเขาถักเองกับมือน่ารักไหม เราดูที่แก้มนะ แก้มชมพูชมพูตรงเนี้ยคือปัด brush on brush on ของจริงที่ปัดลงไปบนแก้มคนเราอะเอามาปัดบนตุ๊กตาตัวเนี้ย แล้วก็ทำไว้ให้แพรแขวนที่อูคูเลเล่ ซึ่งจริงๆขนาดมันก็ใหญ่ไปแหละนะสำหรับแขวน แต่แพรก็ยังชอบอยู่ดีมันน่ารักอะเขาทำด้วยใจไง แต่เนี้ยคือทำให้นานแล้ว แต่วันนี้ที่มาพูดก็เพราะว่า เราไม่เจอกันนานมากแล้ว ทั้งที่เจอยู่ที่พังงา แต่แพรอยู่ภูเก็ตไง ก็เลยจะ อัดคลิป แล้วก็ให้เจส่งไปให้เจดูว่า เจแพรกับพลอยคิดถึง JJ นะ ถ้าเกิดเจว่างอะไรเงี้ยก็ ไว้ลงมาหาแพรกับพลอยบ้างนะ อยากจะกอดหมับๆ เข้าใจปะ รักเจนะ จุ๊บผ่านน้องไปละกัน บ๊ายบาย